เรามาเจอแมงป่องแล้วนะครับเราจะจับแมงป่องโซ่นะครับผม เฮ้ย
เอาไม้ขั้นตัวมันด้วยครับ ตอนจับหางก่อนครับแล้วก็เอาไม้ขั้นตัวมันไว้นั่นเลยครับ
เว้ย
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ
อีนี่พัฒนัดปะ ต้องอีนี่ปะ ดูนะครับผมจะจับตัวครับเทคเดียวโชว์เลยครับผมจะจับวีนะครับ
จับเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจับเลย มันปักไม่ได้ครับ
ยึบนี่ <laughs> ขี้หางเจ้าของนะ
ไม่ต้องรบกวนมันก็ได้ครับ โอ้เอาเลยครับยกขึ้นยกขึ้น โอ้ยครับ
เฮ้ย
ครับปล่อยให้น้องแมงป่องไปตัวเลยครับ
ไปนะครับแมงป่องแมงป่องไปนะครับไปนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ไปเลย
<laughs> โอ้ยชิมแบบนั้นที่ว่าถ่ายกับป้อมโอ้
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
ยังรอดอยู่นะครับไม่ได้ฆ่าสัตว์นะครับ
เราไม่ได้ฆ่าสัตว์นะครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ